คือเราจะ
สวัสดีครับพบกับช่องน้องเมย Channel เช่นเคยครับ น้องเมยจะไปไหนเนาะนี่เนาะ
ได้ยังไงอยู่
น้องเมยจะไปไหนคะ
ได้ยังเออ
น้องเมย Channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเมยจะไปไหนคะนี่
จะไปรับนักแก้ว
จะไปรับน้าแก้วอ๋อน้าแก้วอยู่ที่ไหน
นักแก้วอยู่ศรีสะเกษอีตาเอโพ
อยู่ศรีสะเกษอ่า
อีตาเอ
อ่าโอเคโอเคไปขึ้นรถขึ้นรถ เดี๋ยวตาจะขึ้นรถแล้ว เตรียมไป รับน้าแก้วที่ศรีสะเกษ ตื่นเต้นไหมจะไปรับน้าแก้วตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
<laughs> ฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ศรีสะเกษเนาะ ตอนนี้ก็ออกจากบ้าน จะไปศรีสะเกษไปรับน้าแก้ว
ฮ่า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 
เอาฮ่าฮ่าเอาฮ่าฮ่าฮ่าอยู่นี่เอง <laughs> ไหนมีอะไรไปต้อนน้าแก้วเนี่ยไปฝากน้าแก้วนี่ <laughs> ไม่มีอะไรมีผ้าเช็ดหน้า เอา ตอนนี้กำลังลงอุโมงค์ แยก อุบล อำนาจเจริญ
อุโมงค์
อุโมงค์เอ้าน้องเมยตื่นแล้ว <laughs> อุโมงค์อุโมงค์ ลอดอุโมงค์ลอดอุโมงค์โอ้แยกบายพาส แยกบายพาสอำนาจเจริญเนาะ ตรงไปกันศรีสะเกษ ยโสธรตรงไปนี่ก็ไป แยกกัน อุโมงค์กันไปทางยโสอีกอุโมงค์หนึ่งเนาะ อ้าวน้องเมยของเราตื่นแล้วน้องเมยเมื่อกี้นอนหลับใช่ไหมคะ <laughs> ถึงไหนคะนี่ถึงไหน นะ ถึงอุบลราชธานี ยังไม่ถึงศรีสะเกษนะคะ อ่ายังอีกไกล จากอุบลไปศรีสะเกษก็ประมาณหกสิบกิโล อ้าวมุดดินมุดดินมุดดิน <laughs> ลงอุโมงค์ลงอุโมงค์ อืม ลงอุโมงค์แล้ว
อ้าวกูบอกทำไมมันมีสองอันวะ
เออ <laughs> งามแรงนี่ว่ามีต้นใหม่เนาะ ว่ามีต้นดอกใหม่ ประดับเลยวะเนาะยามแรง บ่ปลูกใส่ว่า อ้าวขึ้นอุโมงค์ขึ้นอุโมงค์ อ่าขึ้นอุโมงค์แล้ว ทำไมกับขามสะพาน ขามสะพานลำมูลหน่อยวะ อ่าสะพานลำมูลน้อย อ้าวน้ำใสดีเนาะ อ่า อ่ะ พาน้องเมยเขาโรบินสันเส้นทัน เข้าไหมนี่เส้นทันเนี่ย เห็นไหมนี่เส้นทันเส้นทัน <laughs> เส้นทันพาซ่า เส้นทันพาซ่าอุบล อ่า
บ่มีเงินดอก
อ่า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบล ยังไม่เคยเข้า มาหลายครั้งก็ยังไม่เคยเข้าเนาะ อ่า อันนั้นไทยวัสดุไทยวัสดุใครต้องการ วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างของตกแต่งบ้านก็มาที่นี่เนาะ ไปเฮา โฆษณาให้เขาเจ้าได้นี่ไปขอค่าโฆษณาก็หน้านี่เนาะ <laughs> อ่า จะเข้าให้สิบบาทยี่สิบบาท รับสะพานแล้ว อืม ข้ามสะพานแม่น้ำมูล อ่าเห็นไหมแม่น้ำมูล เห็นไหม อ่าเล็กกว่า แม่น้ำโขงนิดนึง เต็มหมด อ้าวถึงสี่แยกบายพาสอำเภอวาริน
อำเภอมาลิน
เลี้ยวขวาไปศรีสะเกษ
เดี๋ยวฟ้ามัน
เลี้ยวซ้ายเข้าเมืองวารินตรงไป
จบไปน้อง
ตรงไปก็ อำเภอเดชอุดมกันอำเภอ เลี้ยวขวาไปศรีสะเกษตรงไป อำเภอเดชอำเภอกันทรลักษ์ ตอนนี้กำลังเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษ ระยะทางจาก อุบลศรีสะเกษประมาณหกสิบกิโลเมตร เอส ซี จี บุญถาวรเนาะ อ่าตอนนี้ก็ ถึงสะพานข้ามทางรถไฟ น้องเมยเตรียมตัวนะ ขึ้นสะพานขึ้นสะพาน <laughs> ไหนไหนไหนสะพานไหนสะพาน <laughs> อ่าเตรียมตัวเตรียมตัวขึ้นสะพาน
ไป
อืม สะพานข้ามทางรถไฟ อำเภอกันทรารม
ยังวัว
จังหวัดศรีสะเกษ
จนแขน
อ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นสะพานแล้ว <laughs> โอ้ รถแก่รถ รถบรรทุกรถ อ๋อ
รถไฟ
เป็นหลายรถมือสอง
เหมือนรถไฟเลย
รถติดหลายรถไฟมีไหมมีไหมโอ้ไม่มีเนาะ ไม่มีรถไฟมาเลย <laughs> อ่าลงสะพานแล้ว
การรถไฟ สะพานรถไฟ
สะพานรถไฟ สะพานข้ามทางรถไฟ
ติ้งตัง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 
อืม อ่าแต่ก่อนจะเป็นไฟแดง มีรั้วกั้นบัดนี้เขาเฮ็ดสะพานใส่เนาะ ตอนนี้ก็มาถึง
สวัสดีครับพี่ช่องน้ำมือจะได้
อำเภอกันทรารม
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้ย
อ่า
ผี
อ้าวโลตัสโลตัส
ตัด
ใครต้องการซื้อ เข้าโลตัส
ซื้อ
<laughs> ใครต้องการมอไซค์ก็มาร้านนี้ จากร้านยังเนาะบริค่าโฆษณาเขาได้นี่ <laughs> หัวจักซื้อร้านเขานี่ อืม บิ๊กบายบิ๊กบายเครื่องใช้ไฟฟ้า อืม อ้าวใครต้องการวัว ซื้อวัว
จะเอาวัวไปขาย
มาติดต่อรถคันนี้นี่ <laughs> จักเจ้าของเขา อืม อำเภอศรีสะเกษเอ้ยอำเภอ
ตาเอ
เดี๋ยวนี้นะ
เลื่อนขึ้นอีกไป
อ่า
ตาเอ
ตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอเมืองศรีสะเกษ <laughs> ถึงศรีสะเกษแล้ว เมืองดอกลำดวน ใช่ไหม ใช่ไหม
ไหน
<laughs> เอานี่ไงนี่ตัวเมืองศรีสะเกษ